อยู่เกม theHunter Call of the Wild ครับวันนี้อยู่กับผมครับพันเนสครับกับ ใครครับเนี่ย คุณเป็นใครครับ
อะไรนะ
คุณเป็นพานโฟกใช่ไหมครับโอเคไป
ใช่ครับผมพานโฟครับเฮ้ยเสียงอะไรอะ
จระเข้ <laughs> ตอนนี้เราไปอยู่กลางดงชาละวันนะครับแต่ว่าตอน เราจะไม่สนใจชาละวันเราจะไปล่าไอ้นกนี่กัน เพราะผมมัน
นกมันชื่ออะไรอะ
ไม่รู้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ทัน เรา
วิ่งวิ่งวิ่ง
แต่นกตัวนี้มัน ดูชุดพรางผมด้วยนะคุณต้องศึกษาจาก pro player เข้าใจไหม
เดี๋ยว มันป่าไม่ใช่เหรอ
pro player มัน
ใส่พรางหิมะเนี่ย
ใช่ นี่แหละ ส่วนมากมันนี่ไงเจอแล้วเห็นปะเห็นเป้าหมายแล้วจัดการเลยครับ เฮ้ยมันบินไปแล้ว
เฮ้ย ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
บ้าจริงมันหนีไปแล้ว
ตามตามตาม
ปกติตรงนี้มันนก
เห็นมันอยู่ปะ
ไม่เห็นแต่รู้จุดอยู่ตามมา มีปืนพกไหม
ไม่ได้เอามาดิ
เหรอ บินแล้วบินเต็มเลย ไม่สนใจ บินเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย ข้างหน้าเราครับตรงนั้นข้างหน้าของเรานั้นมีมันอยู่เป็นฝูง ซึ่งถ้าเกิดมาบินเยอะๆมันจะบั๊กไอ้นกบ้าเนี่ยไอ้นกบ้าที่มันจะบินแล้วจะบั๊ก คุณตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะ ฆาตกรรมมันหมด ไอ้ตายนี่หว่า กูยิงโดนนะเนี่ย
เฮ้ยแม่นเกิน
โดนเลยกด M ดูดิกด M ดู ไว้ เฮ้ยมีหมูด้วย ไอ้หมูนี่แนะนำไม่ยิงหัวนะนี่ใครยิงได้เดี๋ยวเก็บให้ กูเอง3 นัดกูเอง <laughs> หมูวิ่งหนีไปทางนู้นนะโอเคไป คุณโฟกครับคุณเห็นหมูผมอยู่
ตามหมูเหรอ
วิ่งตามหมูไปเดี๋ยวเราจะไปเฮ้ยข้างหน้าซ้าย
โอเค
เห็นไหมกำลังล่อนลงมากำลังล่อนลงมา แต่มันนั่งมัน
ขวาเนี่ยขวาไม่เห็นเหรอ
กูยิงตายไปแล้ว นี่ไงบินอยู่หน้าเนี่ยโฟกยิงดิยิงรออยู่อะยิง เต็มเลย เดี๋ยวผมไปเก็บตัวซ้ายก่อนนะครับ
ทำไมมันเยอะจังอะ
มันอย่างนี้แหละแบบเนี้ยมันจะได้เยอะ ยิงโดนไหม ไม่โดนเลยปะ ยิงไปเรื่อยๆมันล่อมาทางกูตัวนึงอะให้กูมาใช่ไหม
เห็นแล้วยิงเลย
หน้ากูเลยยิงเลยยิงเลยยิงให้ยิงเลยไงจะได้ตังค์ง่ายๆยิงเลยเนี่ย ยิงเลยไง ยิง
วิถีกระสุนไปยังไงอะ
ตรง ไม่ต้องกะย้อยอ่ะ ย้อยคือระยะ 300ดักหน้าหน่อยดักหน้านิดนึงเพราะว่ามันช้ามันเดินช้า
แล้วเรา ดักหน้าไหม
โอเคเรามาถึงตรงนี้มึงเห็นตรงแม่น้ำปะ ตรงร่องน้ำเนี่ยเราจะไปดักตรงนั้นกันเพราะว่ามันจะวิ่งสวนมาเว้ย
เดี๋ยวกูเจอสัตว์อยู่
ไหนตัวอะไร
นกปะนกเมื่อกี้ปะ
ไม่รู้ว่าเกิดมันบินเยอะๆมันจะบักนะเว้ย ยิงหัวพยายามยิงหัวมันนะได้ตังค์เยอะ ตายแล้วนี่ไงโอ้โห เฮ้ยมันยืนอยู่มันอยู่ นี่ ยิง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  เน้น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  เออ ทำได้งี้สิวะ เฮ้ย เก็บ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 หมดเลยเก็บหมดเลย เอ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง ยิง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  เอ
ตรงหน้าเลยเหรออ้าวแล้วมันไม่เห็น
อ มันบั๊กมันบั๊กมันบินเยอะมันจะบั๊กเฮ้ยหมูหมูหมูอยู่ขวา
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เห็น
ยิงได้ปะ
ตัวไหน
หมูเนี่ยเห็นปะ
ยิงเลยยิงเลย เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ ตายหนึ่ง
ไปฝั่งโน้นอ่ะเจอยิงเลย
กูว่าไม่ขาย70,000ปืนอย่างนิ่ง เฮ้ยหลังมาหลังมาไอ้พวกหลัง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 
อุ้ยโอ้แตก
<laughs> โดนหมูชนตาย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปดักหน้ามันเลยพกดักหน้าไว้
แล้วทำไงอ่ะ
ดักรอมันเกิดรอมันเกิดเอง ไม่ตายอ่ะ
<laughs> ตายดิ โอ้โหไกลเลย
เกิดหน้ามัน ดักหน้าไว้ดักหน้าไว้อยู่แถวนั้นแหละวิ่งไปทางนั้นแหละดักไว้ดักไว้ โดนหมูชนหลังแตก โคตรน่าสงสาร เดินเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยเห็นไหม
เห็นหมูเห็นหมูอยู่ ไหนไหน
อยู่หน้ายิงเลยยิงเลย หมูฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวเราไปล่าฝั่งนู้นต่อ ได้กี่หมื่นแล้วโฟกได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว
3,000
เฮ้ยช้าว่ะ ไอ้สโคปอันนี้มันเดินช้าว่ะ โดนหมูชนตาย
โอ้โหเจฟไม่บอกอ่ะ
แม่งนั่งมองก็นั่งอยู่เอ๊ะมันจะมีมันอีกไหมนะ ตายจริงด้วยมาเดินตามเดินตามมาเดินมา เห็นจระเข้ปะ
ตรงไหนมันอยู่ในน้ำเหรอ
เอออย่าไปยิงมันอยู่ในน้ำอ่ะถ้าอยู่บนบกยิงได้อยู่
แล้วมันกัดไหม
มันไม่กัดวิ่งชนอย่างเดียวเหมือนหมูอ่ะถ้าเกิดมันวิ่ง
โอ้โห
ทำไม
ครั้งเดียวเลยเหรอ
ไม่ถ้าเกิดโดนเฉียวๆไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้มันนั่งโดนชนเต็มวิ่งมาชนเต็มแรงเลย เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวไปไหนไปไหน
กี้เห็นมาบาย
จิ้งจอกเหรอ
หมูเจ๊
นะ ยิงดิ ตาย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 
ตายแล้ว
เดี๋ยวพาไปล่าต่อได้บาทนึง
4,500เหรอ
ฮะตัวนึงอะนะ
ใช่เมื่อกี้
หรอกด EX กด ESC ดูดิ
ได้ตังค์4,400เอ้า
มันอันนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่มันคนละอัน
บั๊กเหรอ
มันอันนั้นมันเป็นไอเก็บซากหรือเปล่าทำซากให้มันดูดีแล้วค่อยขายอะ โคตรเปลือง วิ่งตามมาเดี๋ยวตามมา เฮ้ยที่จริงขับรถไปเลยก็ได้นะมาแว้นดีกว่า
ไป
fast travel ไปเต็นท์แบบกดเรียกตรงเต็นท์ได้เลยอะ มา
โอ้โดนชนสปิวเลย
รถชน <laughs> กูจะบอกว่ามันชนตายนะก็จะบอกหันไปบอกปุ๊บ แสดงว่าครั้งแรกสินะ
รอบนี้ต้องเบิกก่อนใช่ไหม
ฮะ กดกาลาดอ่ะกด ดูดิขึ้นปะ
โอเค
ได้ปะ request อ่ะกด request เอา
ได้
ได้ขับตามจานปะ กด C นะกด C กด
มุมมองอื่นไม่ได้เหรอ
C กด C ได้ปะ
เอ๊ะ สคัมแล้วจะ เฮ้ยลงน้ำโอ้ก็
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด
นั้นเกิด
รถ ATV ไง
เติมน้ำมันได้ปะ
ฮะ เติมทำไมอะพังก็กด request ใหม่เลยเฮ้ยมาแล้วลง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  เห็นไปปะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวสีดำตัวสีดำ
โอ้โห
มันชนรถมันชนรถ สวย ได้แหละ
5,250
ไม่ใช่แล้ว
เออ มันดูตรงไหนอะ
มันจะขึ้นไปข้างบนตรงกลางเห็นปะ
ข้างบนตรงกลางไม่ใช่ขวาล่างเหรอ
มันจะขึ้นตรงกลาง ไม่ใช่ขวาล่างขวาล่างคืออะไรวะ
บน บนตรงกลาง
เอ้ามึง
ตังอะนะ
เก็บซากกันเนี่ย
เก็บละ
ไปขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปฟาร์มต่อ รวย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 
โอ้วิ่งฟาร์มอย่างเงี้ยนะ
เออ มันบอกเลยแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่เฮ้ยนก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 เต็มเลยนกเต็มเลย ไหนวะ นกเต็มเลยเนี่ยมึงว่าเจ็บอ๋อนี่นี่นี่
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
นี่ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ไงเนี่ยมันยืนมองกันอยู่เนี่ยเห็นปะ คุณเห็นปะเนี่ยมันคือคุณเห็นเหมือนผมไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็น กี้ยิงหมาป่า
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะที่ mark ยิงเลย เออหมดยังวะ จะเป็นจุดที่ บั๊ก <laughs> ฟรี ชิวให้กูเก็บให้ไหม ไอ้ตรงนี้ดีกว่าโฟกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ
ตรงนี้ตัวนึง ยิงได้ยิงได้
อยู่หลังต้นไม้อะนะ
เออเดินเอียงมาหน่อยเดินเฉียงหน่อย มาอยู่กับรายการ อีกนัดนึง
เอ้ย
ไม่ตายอีกนัดนึง ยิงสิ
ไม่โดน <laughs> ยิงเลย
ตาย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  ตาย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  ไปเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ ดีนะตอนนี้มันปรับใหม่มันไม่ได้ EXP แบ่งกันด้วย นั่นแหละ
727
ตอนนี้ไง
เวลอัพ อันนี้144
144 บาทจริงเหรอไม่ใช่ point เหรอไม่ใช่ EP เหรอ
เมื่อกี้ EXP แต่ตอนนี้มีตังค์อยู่6,300
เก็บไปเลยแหละ
เอ้ยได้ตังค์เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บนึงตรงเนี้ย มึงดูตรงนี้มึงกด M ดูดิ สีชมพูแล้ว <laughs> อะไร
โอ้ ทำไมอ่ะคืออะไร
ถ้าเกิดยิงมันจะเป็นสีม่วงยิงตายอ่ะ จุดที่เรายิงตายจะเป็นสีม่วงมาขึ้นรถดิไปเดี๋ยวฟาร์มต่อ
ไปไป
ยาวๆฟาร์มตังชิวๆ กูว่าแบบนี้แบบดีอีกแบบนึงอะดีอีกแบบนึงอะไอ Silver Peak อะ กวางอย่างเยอะแต่ว่าปืนมันยิงไม่ค่อยตาย กูไม่ ค่อยชอบกวางเท่าไหร่มันยิงตายยาก เห็นปะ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 เห็นตรงน้ำปะ เห็นปะเห็นปะ นั่นหมูหรือหมี ยิงไงแก
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
กูสตันให้แล้วมึงยิงโดนไหมนะมึงยิงไม่โดนเลยเนี่ย
โดน
ตายปะตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ นี่จุดฟาร์มที่ดีเว้ยตรงนี้เว้ย
ซุ่มรอไม่ได้เหรอ
เนี่ยขับรถแล้วอยู่ตรงเนี้ย ตัวอะไรวะ ไปไหนวะ หมาจิ้งจอกไปทางนู้นปะ มี โฟกเห็นปะ เอาตายแล้ว โอ้ตายแล้ว ไม่มี quick reload เลยเหรอวะ
กระต่ายได้ตังค์เยอะไหม
กระต่ายนิดเดียว
โอ้
เสียเวลา
แย่แย่
กระต่ายโคตรเสียเวลาบอกเลย หมดแล้วอ่ะโฟก
จับก็ยาก หมดแล้วแถวนี้หมดแล้ว